ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ Lumpsummoney ออมเงินให้เงินโต สวัสดีค่ะ
เวลาพูดถึงเรื่องการวางแผนมรดกเนี่ย หลายคนคงจะรู้สึกว่า โอ้โห เป็นเรื่องไกลตัวจังเลย เต็มไปด้วยเอกสารทางกฎหมายที่ดูแล้วน่าปวดหัวใช่ไหมครับ แต่ว่านะ จริง ๆ แล้วหัวใจสำคัญของมันก็คือความรักครับ เป็นการปกป้องทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเหนื่อยสร้างมันขึ้นมากับมือ และก็เป็นการดูแลคนที่เรารักไปจนถึงวันสุดท้าย เคยลองถามตัวเองกันเล่น ๆ ไหมคะว่า ถ้าวันหนึ่งเราไม่อยู่แล้ว ทรัพย์สินทั้งหมดที่เราหามาทั้งชีวิตเนี่ย มันจะถูกส่งต่อไปให้คนที่เรารักได้แบบที่เราตั้งใจไว้จริง ๆ หรือเปล่า นี่แหละครับ คือคำถามที่เป็นจุดเริ่มต้นของการวางแผนมรดก โอเค งั้นเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่าครับ ว่าถ้าเราปล่อยไปตามยถากรรม ไม่ได้เตรียมการอะไรไว้เลย มันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง ภาพที่เห็นบนจอนี้แหละครับ คือความวุ่นวายที่อาจจะเกิดขึ้นได้จริง ๆ นะครับ ตั้งแต่เรื่องคลาสสิกเลยคือพี่น้องทะเลาะกันจนมองหน้ากันไม่ติด ทรัพย์สินถูกอายัดทำอะไรไม่ได้เลย ไปจนถึงภาระหนี้สินแล้วก็ภาษีที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน ซึ่งอาจจะทำให้คนข้างหลังเราเนี่ยเดือดร้อนหนักเลยก็ได้ สุดท้ายแล้วมรดกที่เราตั้งใจจะให้อาจจะเหลือไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำไปครับ แต่เชื่อไหมครับว่า ถึงเราจะไม่ได้วางแผนอะไรไว้เลยเนี่ย กฎหมายเขาก็มีแผนสำรองอัตโนมัติจัดไว้ให้เราแล้วนะ แต่คำถามคือ แผนนั้นน่ะ มันจะตรงกับใจเราหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันครับ อย่างแรกเลยนะครับ กฎหมายจะเริ่มจากการแบ่งทรัพย์สินของเราออกเป็นสองกองก่อน คือสินส่วนตัว อันนี้ก็คือของเรามาตั้งแต่ก่อนแต่งงาน หรือได้รับเป็นมรดกมา กับอีกกองคือสินสมรส ก็คือทรัพย์สินที่หามาได้ร่วมกันหลังจากแต่งงานไปแล้ว การแบ่งตรงนี้ต้องบอกว่าสำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะมันคือจุดเริ่มต้นของการแบ่งมรดกทั้งหมดเลย และนี่คือจุดที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ครับ คือก่อนที่มรดกจะถูกแบ่งให้ใครต่อใครเนี่ย คู่สมรสของเราจะได้รับสินสมรสไปก่อนเลยครึ่งหนึ่ง ปึ้ง ได้ไปก่อนเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ส่วนที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งของสินสมรส บวกกับสินส่วนตัวทั้งหมดของเรา ถึงจะรวมกันเป็นกองมรดกที่จะถูกแบ่งให้ทายาทคนอื่นๆ ในลำดับต่อไป พอได้กองมรดกมาแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้กฎหมายก็จะเริ่มมองหาคนที่จะมารับมรดกกองนี้ ซึ่งคนกลุ่มนี้มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่า ทายาทโดยธรรม หรือพูดง่ายๆก็คือ ญาติสนิทของเราตามที่กฎหมายกำหนดไว้นั่นเองครับ กฎหมายเขาจัดลำดับทายาทไว้ชัดเจนเป๊ะๆหกชั้นตามนี้เลยครับ หลักการจำง่ายๆก็คือ ญาติสนิทตัดญาติห่างครับ หมายความว่าถ้ามีลูกซึ่งเป็นลำดับที่ หนึ่ง อยู่แล้ว พี่น้องของเราซึ่งเป็นลำดับที่สามเนี่ยก็จะได้ไม่ได้อะไรเลย แต่มันมีข้อยกเว้นนิดนึงครับ คือพ่อแม่ของเราซึ่งเป็นลำดับที่สองเนี่ยจะยังคงได้รับส่วนแบ่งพร้อมกับลูกของเราเสมอครับจะเห็นว่าทุกอย่างถูกกำหนดไว้เป๊ะๆเลย เอาละครับ พอเห็นแล้วว่าแผนตามกฎหมายเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่แบบที่เราอยากได้ซะทีเดียว ทีนี้แหละครับ เราจะมาดูกันว่าเราจะ take control เรื่องนี้ได้ยังไง ด้วยเครื่องมือชิ้นสำคัญที่เรียกว่าพินัยกรรม และการทำความเข้าใจเรื่องภาษีครับ พินัยกรรมนี้แหละครับ คือเครื่องมือที่เราจะสามารถสั่งได้เลยว่า ใครจะได้อะไร เท่าไหร่ โดยที่ไม่ต้องไปสนใจลำดับทายาทตามกฎหมายอีกต่อไป แล้วที่สำคัญเลยนะครับ คือการทำพินัยกรรมเนี่ยมันไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่หลายคนคิดเลย มีหลายรูปแบบให้เลือกด้วยครับ แต่ถึงแม้เราจะส่งมอบมรดกให้ถูกคนได้ด้วยพินัยกรรมแล้วเนี่ย มันก็ยังมีอีกด่านหนึ่งที่เราต้องเจอครับ ด่านนั้นก็คือเรื่องของภาษีนั่นเอง จำตัวเลขนี้ไว้แม่นๆเลยนะครับ หนึ่งร้อย ล้านบาท นี่คือมูลค่ามรดกสูงสุดที่ทายาทแต่ละคนจะได้รับไป โดยที่ไม่ต้องเสียภาษีเลยแม้แต่บาทเดียวครับ แล้วถ้าเกิดว่ามรดกมันเกิน หนึ่งร้อย ล้านล่ะ จะทำยังไง ไม่ยากครับสำหรับส่วนที่เกินขึ้นมาเท่านั้นนะ ถ้าผู้รับเป็นคู่สมรสก็ยังไม่ต้องเสียภาษีเลยครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ถ้าเป็นลูกหรือพ่อแม่จะเสียที่ ห้าเปอร์เซ็นต์และถ้าเป็นคนอื่นๆ นอกเหนือจากนี้จะเสียที่ สิบเปอร์เซ็นต์ครับ ทีนี้นอกจากภาษีมรดกที่จ่ายหลังเราเสียชีวิตแล้วเนี่ย มันยังมีอีกตัวที่ต้องรู้จักกันไว้ครับ คือภาษีการรับให้ อันนี้คือการให้กันตอนที่ยังมีชีวิตอยู่นี่แหละครับ ซึ่งถ้าเราให้ลูกเนี่ยจะได้รับการยกเว้นภาษีที่ ยี่สิบ ล้านบาทต่อปี แต่ถ้าให้คนอื่นวงเงินจะลดลงมาเหลือแค่ สิบ ล้านบาทต่อปีครับ ส่วนที่เกินจากนี้มาต้องเสียภาษีในอัตราคงที่เลยคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทีนี้พอเราเจอปัญหาทั้งเรื่องการแบ่งที่ไม่ถูกใจ ไหนจะเรื่องภาระภาษีอีก มันก็มีเครื่องมืออีกชิ้นหนึ่งครับ ที่ต้องบอกว่าทรงพลังมากๆ แล้วหลายคนอาจจะนึกไม่ถึงเลยด้วยซ้ำ นั่นก็คือประกันชีวิตครับ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ สมมุติว่ามีเจ้าของธุรกิจคนหนึ่ง มีทรัพย์สินเป็นร้อยร้อยล้านเลย แต่ส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในรูปของที่ดิน โรงงาน มีเงินสดจริง ๆ ในบัญชีแค่ไม่กี่ล้านบาท นี่คือปัญหาคลาสสิกเลยครับที่เรียกว่ารวยทรัพย์สินแต่ไม่มีเงินสด พอวันหนึ่งมรดกตกไปถึงมือลูกชาย มูลค่ารวมทั้งหมด สองร้อยห้า ล้านบาท พอคำนวณออกมาแล้วเนี่ยต้องเสียภาษีถึง ห้าจุดสองห้า ล้านบาท แต่ในกองมรดกมีเงินสดอยู่ไม่ถึง สิบ ล้านด้วยซ้ำ คิดดูสิคะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น สุดท้ายอาจจะต้องตัดใจขายกิจการหรือที่ดินที่พ่อสร้างมากับมือ เพื่อเอาเงินมาจ่ายภาษี น่าเสียดายมากๆเลยนะครับ และนี่แหละครับ คือสิ่งที่ประกันชีวิตเข้ามาช่วยได้แบบเต็มๆเลย เพราะมันสามารถสร้างเงินสดก้อนใหญ่ได้ทันที ที่สำคัญคือเงินก้อนนี้ไม่ต้องเสียภาษีมรดกนะครับ แล้วก็ส่งตรงถึงมือคนที่เราระบุชื่อไว้เลย โดยไม่ต้องผ่านกระบวนการของศาลที่ยุ่งยากและยาวนาน และที่เด็ดที่สุดคือ เจ้าหนี้ก็เอาไปไม่ได้ครับ กลับมาที่เคสเดิมนะครับ ถ้าเจ้าของธุรกิจคนนี้ทำประกันชีวิตทิ้งไว้ให้ลูกชายสัก สิบ ล้านบาท ลูกชายก็จะได้รับเงินก้อนนี้ทันทีเลย เอาไปจ่ายภาษี ห้าจุดสองห้า ล้านบาทสบายๆ โดยที่ไม่ต้องไปยุ่งกับกิจการหรือที่ดินของพ่อเลยแม้แต่น้อย แถมยังมีเงินสดเหลือให้ครอบครัวเอาไว้ใช้จ่ายอีกเกือบ ห้า ล้านบาท นี่คือการเปลี่ยนปัญหาใหญ่ให้กลายเป็นทางออกที่สวยงามครับ พอมาถึงตรงนี้เราจะเห็นได้เลยนะครับว่า การวางแผนมรดกเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินเงินทองทองเลย แต่มันคือการแสดงออกถึงความรักและความห่วงใยที่เรามีต่อคนข้างหลังอย่างแท้จริง ถ้าเราลองเอามาเทียบกันให้เห็นภาพชัดๆ เลยนะครับ จะเห็นว่ามรดกที่ส่งผ่านพินัยกรรมเนี่ยยังไงก็ต้องผ่านศาล ต้องเสียภาษี แล้วก็ไม่มีสภาพคล่อง คือไม่ใช่เงินสด ในขณะที่ประกันชีวิตไม่ต้องผ่านศาล ไม่เสียภาษี และเป็นเงินสดที่พร้อมใช้ได้ทันที แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ เพราะสุดท้ายแล้วนะครับ สิ่งที่ล้ำค่าที่สุด อาจจะไม่ใช่ตัวเงินในบัญชี แต่คือความรู้สึกที่ได้รู้ว่ามีคนรักและห่วงใยเรา มากพอที่จะวางแผนทุกอย่างไว้ให้เราเป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นอยากให้ลองเปลี่ยนมุมมองกันใหม่นะครับว่า การวางแผนมรดกไม่ใช่การเตรียมตัวตาย แต่คือการวางแผนเพื่อให้ความรักและความห่วงใยของเรายังคงอยู่กับคนที่เรารักตลอดไป คำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้คิดกันก็คือ ของขวัญชิ้นสุดท้ายที่เราจะมอบให้คนที่เรารัก เราอยากให้มันถูกจดจำในรูปแบบไหน จะเป็นความทรงจำที่ดี หรือจะเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหา ซึ่งทั้งหมดนี้มันขึ้นอยู่กับการวางแผนของเราในวันนี้ แค่วันนี้วันเดียวเลยครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชม เพื่อเป็นกำลังใจให้ออมเงินและเงินโต Lumpsummoney นะคะ ฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย หากท่านใดที่ต้องการปรึกษาเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ Official มาคุยกันหรือ WhatsApp Business ยินดีให้บริการฟรีค่ะ ขอบคุณค่ะ